สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาต่อจาก อี พี สองค่ะ หนังผีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือกระโดดฆ่าตัวตายเพราะโดนด่านะคะ อุ้ยแกน่ากลัวเลย โอ้โห พระมาเลยเนี่ยแกว่าเดี๋ยวบาป ไม่น่าเลย พวกแกฉันว่าดู เอ้ยพวกเธอจะเดินมาไหมเนี่ย ทำไงต่อเนี่ยทุกคน ฉันจะไปรู้ด้วยไหมล่ะ ฉันว่าแล้ว โอเคไป ขอไปลงศพไปโอ้ไม่ใช่ เอาไปฝังสิทุกคนแล้ว อันอันนี้มันคืออะไรนี่สุสานปะเนี่ยมีคน จะห้าล้านคนวิตอนนี้กี่โมงแล้วหกโมง หกโมงเท่าไหร่ โอเคเจอทุกคนตอนนี้ก็คือแบบฝังไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบ อันนั้นทุกคนเรากลัวแบบคือแบบนอนคนเดียวนะทุกคนแบบกลัวผีมาหลอกอะทุกคน ไม่น่าเลยอ่ะโอ้ยโดนจ่ายแค่นิดเดียวก็อยากสั่งสอนเฉยๆ ได้กันเถอะค่ะกลับบ้านเถอะค่ะ จอยจอยรีบกลับเลยจ้ะ นอนดีๆนะคะจ้า หือ ฉันต้องไปเก็บก่อนอีกใช่ปะเนี่ยโอ้ย ถูๆไถๆไป โอเคสะอาดละได้ไปดีกว่า รีบอาบน้ำนอนดีกว่าอุ้ยขยะแขยงกลัวผีมาหลอกจังเลยเนี่ย อันนี้มัน จะตีโอ้ยนี่มันตีหนึ่งแล้วดิ แล้วเราต้องอาบน้ำก่อนนะเนี่ยอยากนอนพักเพราะวันก็วันหยุดแล้วจะนอนให้สบายใจเลย โดนผีหลอกแน่นอน นอนคนเดียว ใส่ชุด นี้ก็กันนะ โอเคใส่เสร็จเรียบร้อย นี่ก็คือศพ ปัก ปัก อ้ายผีผี ผี ฉันจะทนอยู่กับผีไม่ได้แล้ว อ้ายผีก่อนผีหลอก ใครเสียงดังลั่นอะไรเนี่ย ช่วยด้วยต้องจะต้องรีบขับรถรีบรีบตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้วผีมาหลอกฉันอ้ายจะเช้าแล้ว เจ็ด หกโมงเช้าแล้ว เอ้า จะไปเที่ยวกันไหมเนี่ยไป ทำไมวันนี้เธอกรีดลั่นอันนี้เลยอ่ะคือเมื่อกี้ฉันโดนผีอ่ะ เห็นไหมแต่งตัวสเลิศเลยเธอเนี่ยแต่งตัวเหมือนพยาบาลแต่ว่าแค่ไม่มีหมวก อุ๊ยปีใหม่แต่งตัวสวยจังเลยฮิฮิ ไปเดี๋ยวไปชวน เพื่อนอีกคนก่อน ไป ไปชวน อิงกับ อิง ไปชวนอิงดีกว่า โอเคไหมแป้งกับปีใหม่โอเคโอเคเราจะได้มาเที่ยวสวนสนุกกันด้วย อ๋อฉันเดินข้ามถนนดีกว่าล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 า นี่ไปดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวว่าฉันว่าเมื่อคืนนะฉันอะอุ้ยเธอคิดมากนะมันไม่มีผีหรอก วันนี้ฉันเธอใส่กระโปรงมาสักสวยเลยนะ ฉันก็เหมือนกันสิ เออเออเธอก็เหมือนกันเธอก็เหมือนกันเขาบอกว่านัดรออยู่ที่ เออป้อมตำรวจ รถลุงตาไม่ดี ไปแล้วๆนะที่ป้อมตำรวจนะเพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกลนิดนึง ขับมาจากโรงเรียนก็นานเลย พอดีว่าเออถ้าเกิดไป กับ กับเออปีใหม่อ่ะปีใหม่จะไปส่งที่เขาแต่วันนี้ฉันรับบทเป็นคนขับรถไปขึ้นเขาลงเขาไปดูภูเขากันเลยฉันเตรียมพามานานแล้วฉันอยากขึ้นเขาลงเขามานานมาก ใช่ใช่ใช่ ปีใหม่ก็เหมือนกันป้าก็เหมือนกันจ้ะ อิงด้วย วันนี้อะนะฉันน่ะไม่โดนผีอะไรเลยนะอยู่บ้านคนเดียวฉันก็เหมือนกันฉันก็ไม่โดนผี ทำไมถึงเธอโดนผีหลอกคนเดียววะ ฉันคงคิดมากดูหนังผีเกินไปมั้ง มาเร็วเดี๋ยวก็สายเอา สายเรื่องอะไรตอนนี้มันแปดโมงแล้ว จริงด้วยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนสบายปิดเทอมใหญ่ด้วย แต่คิด แต่ว่าฉันนะกลัวมากกลัวเรื่องอะไรเหรอฉันกลัวเรื่องนั้นน่ะ ฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะ ตั้งแต่ก่อนนะป้าฉันมันมีบันไดแดงด้วยนะ จริงเหรอบันไดแดงนะฉันจะบอกอะไรไว้ก่อนตากับยายฉันหายไป แล้วก็คุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็น้องฉัน อ๋อ ทีนี้รู้ไหมเพราะบ้านบันไดสีเลือด ดีนะ เพราะว่าพ่อกับแม่ฉันมันเคยมีคนหนึ่งนั้นเขาอยู่บ้านหลังนี้มาก่อน เขาโดนถูกทำร้ายโดนโจรปล้นตังค์จนไม่เหลือตังค์สักบาท จนเขาโดนปืนดังเสียงในน้ำป้างตั้งแต่ก่อนฉันไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนเล็กๆตากับยายฉันเล่าให้ฟังนะ แต่ตากับยายฉันบอกว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นหรอกถ้าเกิดเราไม่คิดมันก็ไม่ เป็นเรื่องจริงเราก็ไม่ฝันหรอกนะเธอคงจะฝันไปมั้ง นั่นไง นั่นไงป้อมตำรวจนั่นไง แล้วก็มา นั่นไงโอ้โหวันนี้เธอแต่งตัวสลัดกว่าเพื่อนเลยนะเอวลอยซะด้วย อ๋อ พอดีว่ามันไม่มีชุดใส่แล้วฉันก็ใส่ไปแบบนี้แหละ อ๋ออิงวันนี้นะฉันอะฝนตกยังพูดยังไม่ขาดคำเลยจะว่าจะไปเที่ยวสวนสัตว์แต่มันได้ฝนตกแล้วเธอค่อยไปเที่ยวพรุ่งนี้นะ เออเออก็ได้ก็ได้ ปีใหม่เธอชอบมัดผมอะไรเหรอชอบมัดแกะนะ แล้วอิงอ่ะฉันชอบปล่อยสั้นๆ แล้วแป้งอ่ะฉันชอบมัดแบบแบบเนี้ย ฉันไม่รู้ว่ามันคือทรงผมอะไรแม่ฉันมัดให้แป๊บเดียวฉันชอบไปเลย ส่วนฉันชอบมัด แบบผมอะไรแบบกึ่งกลางแบบ อ๋อ คือตอนนั้นนะฉันไม่ชอบผมอาหมวยเลยแต่แม่ฉันชอบทำให้เวลาไปเที่ยวครั้งนี้ฉันขอแม่แบบ แบบนานๆเลยแม่ฉันก็ใจอ่อนเลยหลังจากนั้นแม่ก็ให้ฉันมัดผมทรงนี้ เลยแบบนานมาก แม่ไม่เปลี่ยนทรงผมให้สัก อันเลยนะฉันจะบอกไว้ก่อนเลย จริงเหรอ จริงๆสิวันนี้ไปเล่นสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์กันป่ะ แต่ไปฉันว่าไปดื่มน้ำชาในบ้านฉันก่อนไหม มันก็ดีนะ โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถให้มันระวังระวังด้วยนะโอ้ย เราว่าจะมากินที่นี่เหรอ ฉันว่าไม่อยากเลี้ยงพวกเธอมานานแล้วพวกเธอยังไม่เลี้ยงพวกเราเลย นี่มันทำไมเมื่อไหร่ฝนจะหายตกฝนลินไปแล้ว แล้วก็นี่เริ่มลินหายไปแล้วเฮ้ยดีจังเลยพอมาถึงบ้านแล้ว พวกเธออย่าคิดมากนะผีมันไม่มีจริงในบ้านพวกเราหรอก ของฉันนะไม่เห็นมีฉันติดจันไว้ กับพระองค์ใหญ่ พ่อฉันเคยบวชมาก่อนจ้ะ แล้วพ่อแม่เธอล่ะเออคือว่าพ่อแม่ฉัน คือว่าตอนนั้นน่ะตามหาหมาแต่ว่า ตามหาไม่เจอ หลังจากนั้นก็ลองขึ้นบันไดไปถามคนอื่นดูหลังจากนั้น ฉันก็ได้ยินเสียง คือว่าแม่ฉันน่ะ โดนรถ เสียง เสียงดังป้าบ คอหัก นั่นแหละถึงฉันไม่มีพ่อกับแม่กับคุณตากับคุณยาย พอมันเกิดเรื่องเหตุนี้ขึ้นฉันไปตามมาจากวัดพระบอกว่า ตอนนี้อยู่ใกล้ๆแต่ว่าตอนนี้มันปลอดภัยอยู่ และทีนี้ฉันก็เจอน้องเลยอ่ะ นี่ น่าสงสารน้องอ่ะน่าสงสารพ่อกับแม่แล้วก็ตากับยายเธอด้วยอ่ะ อืมฉันก็มั้งอ่ะฉันไม่รู้ว่าฉันจะเกิดอุบัติเหตุตอนไหนเกิดขึ้นนะ มันไม่เกิดขึ้นหรอกเฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ย พี่อันนี้หนูอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นหนังอีกแล้วอะแบบฟรีเลยนะตรงนู้นอ่ะ เออเออไปก็ไป มันไม่ใช่ห้องแอร์นะ ไม่ใช่หนูก็เล่นได้เหมือนเดิมแหละค่ะพี่ พี่น่ารักที่สุดเลย อืมอืมรีบปั่นรีบปั่นเดี๋ยวไปไม่ทัน ไปเร็วๆไปเร็วๆเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าคนที่เขาตายแล้วเขาจะมาเอาคืนเราหรือเปล่า เมื่อคืนเราฝันเห็นผีไงจำไม่ได้เหรอ จำได้ค่ะพี่หนูฝันเห็นเขาเขามากำคอพี่แล้วเขาก็แล้วเขาก็เอามีดมีดฟันหนู ฮะ ใครมาลดลมอะไรตรงนี้เนี่ยพี่หนูกลัว อุ๊ยน่ากลัวโอ๊ย น้องเป็นอะไรไหมอ้าช่วยหนูด้ว เพราะว่าอุบัติเหตุแบบนี้คงไม่รอดมั้ง จริงด้วยค่ะพี่หนูว่าคงไม่รอดหรอก ไปดูใกล้ๆ อุ้ยน่ากลัว มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยครบทรงผมนี่สวยชุดนี้ก็สวยอ่ะ เฮ้ย รถคว่ำอ่ะ อุ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ โอ้ คนนึงหงายท้องเลยอ่ะน่ากลัว